ใต้หล้าฟ้าหลั่ง บทที่ยี่สิบหก ผู้แต่งอาจารย์มาลา คำจันทร์ ด้วยความรักของพ่อที่มีต่อลูก เจ๊กโกได้เรี่ยวแรงมาจากไหนไม่มีใครรู้ แกแหกปากร้องไม่เป็นภาษาไทยภาษาจีน วิ่งปราดไปหยุดยืนขวางหน้าลูกสาว แล้วกางแขนกางขา เหมือนกับว่าถ้าจะทำอย่างนั้นจะป้องกันชีวิตลูกสาวไว้ได้ งูเหลือมตัวนั้นเหมือนงุนงง คอชูพ้นพื้นสักศอก ลดลงตามเดิม แต่คลื่นหางที่วาดวงยังคงเคลื่อนไหว โกหลีกไป เสียงหนึ่งดังขึ้นด้านหลังของแก แขนถูกกระชากรุนแรง ร่างผอมเพรียว เพราะออกแรงอยู่ตลอดของแก แทบกระเด็นตามแรงฉุด พร้อมกันนั้นเอง ลำตัวอวบหนาและยาวเหยียดของงูร้าย ก็อ้อมโค้งเตรียมตวัดรัด เจ๊กโกเหงื่อแตกพลั่กๆ หันเหลียวขวับกลับมา อาลุน ฉันเองโก นานลุน ลากแขนสองพ่อลูก ถอยกรูดมาไกล จนหลังปะทะกับต้นน้อยหน่าผอมชะลูด เจ้าตัวลายดก เป็นดอกดวงตัวนั้นหยุดเคลื่อนไหว นานคงลูกจ้างสารพัดประโยชน์ แต่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ค่อยๆโผล่หน้าจากหลังกรงเปล่าที่เคยขังลูกหมีไม่หย่านมออกมา หรือมาก็ดีแล้วอารุณ แกเช็ดเหงื่อที่แตกพลักเต็มหน้า กดหัวมันสักโป้ง หนี้สินค้างคาอัวยกให้หมด ฉันไม่ฆ่าเขาดอกโก งั้นลือช่วยไล่มันไปให้พ้น วะ วะจะเป็นลม อยู่เฉยๆนะโก อย่าดิ้น อย่าร้อง อย่ากระโตกกระตาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นานลุน นั่งยองๆลง หลังติดโคนต้นน้อยหนา ไม่มีที่จะขยับอีกได้แล้ว ส่วนสองพ่อลูกกอดกันอยู่หลังต้นไม้ งูเหลือมหยุดเคลื่อนไหวแล้ว ส่วนหัววางแนบดิน ลิ้นแลบแปลบปลาบ จากมุมที่นานลุนนั่งยองๆอยู่ แกมองเห็นแก้วตางูร้ายเป็นสีน้ำผึ้ง คนจ้องงู งูก็เหมือนจะจ้องคนเช่นกัน หลานเหลนโหลนพญาฟ้าหลั่ง สูดลมหายใจเข้าไปอัดไว้เต็มอก เอามือสางกันอยู่ใต้คาง ภาวนาคาถา พระคาถาขันธปริตป้องกันงู พลางน้อมใจไปหาปู่เจ้าฟ้าหลั่ง อธิษฐานขอเมตตาบารมีของปู่เจ้าคุ้มครอง นาน นานมาก จนเท้าเริ่มเป็นเหน็บชา จนเจ๊กโกอึดอัด แต่แล้วเจ้าแห่งงูทั้งหลาย ในพงไพรก็ค่อยขยับตัว ส่วนหัวบ่ายเบนไปทางท้ายสวน มีเสียงโวยวายรั่นจากทางนั้น หนานคงแอบอยู่ด้านหลังกอกล้วย นึกว่างูจะเข้ากิน จึงโวยวาย แล้วเผ่นแนบไม่เลือกทิศเลือกทาง ไม่ได้เรื่องได้ราว เก๋าเจ้ง น่าจะให้งูกลืนกินแม่มันไปให้สิ้นเรื่องสิ้นราว เจ๊โกด่าลูกจ้างผู้จัดการอะไรไม่ได้สักอย่าง กระทั่งงูลับตาลงฝั่งน้ำ แกจึงถอนใจอย่างโล่งอก เดินไปเก็บขนนกยูงสองสามเส้นที่หล่นอยู่บนพื้น น้ำตาคลอ อั๊วว่าจะเอาไปส่งนายอำเภอวันนี้ ตั้งสองพัน หมด หมด หมดกัน ฉันจะมาพูดกับโกเรื่องหนี้สินที่เอาไปใช้ในงานศพแม่ยาย หนานลุนพูด โกจดไว้เท่าไหร่ แปดร้อยกว่าบาท หรือจะใช้คืนแล้วหรืออรุณ เปล่า ฉันยังไม่มีเงินหรอกโก หรือฆ่าแม่มันเมื่อกี้ก็ล้างหนี้กันไปแล้ว หรือมันโง่อรุณ เอางี้ หรือหาหนังมันงามๆให้อั๊วสักสิบผืน ถือว่าล้างหนี้กัน หนานลุนนั่งยองๆ ใต้ร่มน้อยหน่า ศอกวางบนเข่า มือสางกัน เหมือนท่าแบกขวาน ฉันไม่ฆ่าเขาดอกโก รีดคองบ้านฉัน ยึดถือกันมาหลายชั่วคนแล้ว เราไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับงู เราไม่ฆ่างู คิดดูนา อารุณนา เพราะพวกลือไม่ฆ่านะสิ งูมันถึงเพ่นพ่านเต็มบ้านเต็มเมือง เดี๋ยวไก่หาย เดี๋ยวหมาหาย เดี๋ยวควายหาย งูมีมากเกินไป คนก็เดือดร้อนนา มีมากๆระวังเถอะ มันจะกินคน งูเหลือมไม่กินคนดอกโก เว้นแต่คนคนนั้นจะถึงกรรมเคราะห์ งูเหลือมถึงจะกิน ก็พวกลื้อคิดเสียแบบนี้ งูถึงอาละวาด เข้าบ้านเข้าเมือง ฉันได้ยินมาว่าโกอยากได้เลียงผาไม่ใช่หรือ ฉันจะหาเลียงผามาล้างหนี้ ตกลงไหม ก็ได้ แต่ตัวเท่าลูกหมาอ้วไม่เอานะ อย่างน้อยต้องเขายาวสามนิ้ว เอามาทั้งตัวนะ อารุณนะ ตัดหัวออกอ้วไม่เอา เดี๋ยวเอาแพะเอาแกะมาหลอกอ้ว ฉันไม่เคยหลอกใคร หนานลุนหันไปมองหนังงูตากพาดบนค้างอย่างไม่สบายใจนัก โก อย่าว่าฉันสอนเลยนะ โกเลิกซื้อหนังงูเสียเถอะ โกทำผิดรีดบ้านครองเมืองเรา ชาวบ้านทนไม่ได้ โกจะไม่มีที่อยู่ อั๊วก็ว่าจะเลิกอยู่แล้วเหมือนกัน แล้วนี่หรือจะเข้าป่าเมื่อไหร่ ก็วันสองวันนี้แหละโก เป้หลังหนักอึ้งด้วยข้าวสุกข้าวสารเสื้อผ้าหยูกยา ลูกปืนและข้าวของจำเป็นอื่นๆ เท้าสามคู่ย่ำตามกันบนด่านร้าง ผ่านบ่อน้ำพระฤาษีขึ้นไปแล้วป่าเริ่มทึบสลับโปร่งเป็นแห่งๆใบไม้แห้งสุมหนามากมายแห้งและกรอบราวทะเลใบไม้มากจนหวั่นว่าบุหรี่ก้นเดียวหรือไม้ขีดเพียงก้านเดียว ป่าทั้งป่าอาจจะกลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา ทำไมครูถึงอยากไปเขาฟ้าหลั่งนัก ก็อย่างที่บอกแล้ว ตั้งแต่ปีแรกที่มาถึงตั้งแต่ได้ยินได้ฟังตำนานพญาฟ้าหลั่งผมก็อยากไป เท่านั้นหรือ ไม่ใช่อยากได้ขุมทรัพย์พญาฟ้าหลั่งหรือ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ หน้าใสตาใส แค่นั้นจริงๆพี่หนาน เขาตอบไม่ตรงกับใจเท่าไรนัก นึกเห็นหน้าซื่อหน้าใส แต่กลับเศร้าหมองของครูสาวรุ่นน้องก็ไม่สบายใจ ผมไม่สนใจขุมทรัพย์อะไรนั่นหรอก ทุกวันนี้แค่มีอยู่มีกินผมก็พอใจแล้ว ผมยังไม่อยากเป็นเศรษฐีมันจะยุ่ง เสียงสวกสากริมทางพอมีอยู่บ้าง เบนไฟฉายเข้าจับกลับไม่เจอเจ้าตัวที่ทำให้เกิดเสียง นกเริ่มร้องไก่ป่าเริ่มขัน เสียงขันก้องในป่ากว้างฟังแจ่มชัดก็กังวาน เสียงใสเหมือนแก้วไม่มีแหบพร่าสั่นเครือ ขันรับขันไร่ราวหลีกล้อจัดจังหวะให้แก่กัน ไม่พบตัวเลย แต่เสียงขันดั้นดงเหมือนจะบอกให้รู้ว่าชุกชุมพอๆกับไก่บ้าน ทำไมต้องรีบออกแต่ตีสามตีสี่พี่หนานเอาฤกษ์เอาชัยอะไรหรือเปล่า ก็ด้วยแหละครู ผมกับพ่อไอ้ก้องอยากไปถึงเขาฟ้าหลั่งก่อนเที่ยง หลังเที่ยงไม่อยากเข้าไปฤกษ์ไม่ดี จะหกโมงเช้าอยู่แล้วแต่ป่ายังมืดอยู่มากเหลียวกลับหลังฟ้าเริ่มเรื่อแดงตามช่องว่างระหว่างพุ่มไม้ กะว่าวกะว่าวเจ้านักร้องเสียงเศร้าประจำไพรเริ่มร้องเพลง ได้ยินทีไรจิตใจไม่ค่อยเบิกบานเลยเสียงเศร้าหมองของมันรบกวนจิตใจยิ่งนัก สว่างพอสลัวรำไรเลือนลางหมอกพร่างแสงไฟตัดหมอกเหมือนพุ่งไฟส่องฝ่าม่านควันฟ้าด้านหลังแดงเข้มขึ้น ดับไฟ เอากระบอกยาวเกือบศอกซุกใส่ซอกเป้ หมอกยังพรำเสียงสดใสของเจ้ากางเขนดงเพรียกเพราะ เจ้ยแจ้วเรื่อยร้องเหมือนไม่เคยทุกข์เคยโศกหมอกฟุ้งเป็นฝอยปลิวปลอยผ่านหน้าราวจะคว้าจับเอาไว้มาเล่นได้ ป่าเป็นสีเทา เงาไม้ยืนสล่าง มีหมอกห่มคลุม ตัดลงหุบกว้าง ฝอยหมอกหายไปแล้ว แต่ที่เชิงเขาข้างหน้าไปโน้น หมอกหรือเมฆ ก็ไม่รู้ ก่อตัวออกจากซอกเขากรุ่นๆ น่าจะเป็นหมอก แต่ดูเข้มข้นและหนาแน่นเป็นเมฆ พุ่งพุ่งลอยลอยขึ้นไปเหมือนควันไฟที่เกิดจากหญ้าสด เหมือนไม่ใช่หมอก ไม่ใช่เมฆ เหมือนจะเป็นควันหญ้าสดที่มีใครอุตริมาเผาเล่น แดดส่องพาดไหล่เขา งามเหลือเกิน เหมือนภาพวาดสีสดสดตัดกับฉุบฉับ กลุ่มหมอกขาวที่ลอยขึ้น มีเหลือบทองเหลืองสด เทือกเขาพาดขวางเป็นสีครามเข้ม กึ่งกลางแนวเทือก มีหมอกคาดเรื่อยลอย งามเหมือนภาพเขียน ท้องฟ้าก็ดูเข้ม จนคลางแคลงว่า นี่ฟ้าฤดูร้อน ฤดูหนาวกันแน่ พี่หนานล่วงหน้าไปก่อนนะ ขอผมถ่ายรูปหน่อย จะเอาไปฝากมุกริน กูตามก็แล้วกันนะครู นกนานาร่าร้อง ไก่ฟ้าบินมาพรึบพลับ บินมาเป็นคู่ ตัวเมียดูจืดจืด ตัวผู้มีสีขนสีน้ำเงินเข้มเต็มอก หน้าแดงหงอนดำ ปีกและหางเป็นสีขาวสะอาด หางยาวเกือบช่วงแขน บินไปไกลตาแล้ว ล่อนลงหายลับ ถ่ายรูปได้อีกสองสามรูป ยามเช้ากลางหุบใหญ่ ไม่ว่าวางกรอบภาพตรงไหน ก็สวยไปหมด โครงเครง ดอกโตสีม่วงสด กลีบอ่อนมีน้ำค้างเกาะพาวก็น่าถ่าย ดอกอะไรไม่รู้ สีฟ้าเจือม่วง เจือขาว ดูคล้ายดอกผักตบขึ้นเป็นดง นกแก้วขนเขียวเกาะกลุ่มบินพลู หากไม่รีบไป หากฟิล์มไม่จำกัด จะถ่ายเก็บไว้ให้หมด เออ แล้วจะเอาอะไรไปฝากอีกคนดีหนอ วู้ ไม่มีเสียงตอบ สองคนคงเดินไปไกลแล้ว ไม่วิตก ไม่กังวล ด้วยว่าถึงหลงหลุดไปถึงตอนไหนเล่า ชาวบ้านผู้ใจงามทั้งสอง ไม่มีทางที่จะปล่อยให้เขาพลัดหายไปได้ เว้นแต่จะพลัดไปอีกมิติเวลา หลุดไปอยู่ในยุคสมัยพญาฟ้าหลั่งอะไรโน่น พญาฟ้าหลั่งนั่งเมืองใต้หล้า คนลุ่มฟ้าขาวว่าใต้หล้าฟ้าหลั่ง เพลงเก่าท่อนหนึ่ง ที่ตกค้างหลงเหลือ ช่างเร้าใจนัก ตามคำเล่าลือของพวกพ่อเฒ่าแม่แก่ เล่าสืบกันมา พญาฟ้าหลั่ง ช่างองอาจสง่างามเหลือเกิน เป็นตัวดีตัวงาม กล้าหาญ เสียสละ สมเป็นเจ้าบ้านผ่านเมืองในอุดมคติ พญาฟ้าหลั่ง ตายไปกี่ร้อยกี่พันมาแล้วก็ไม่รู้ แต่คนยังจดจำสืบกันมาจนถึงทุกวันนี้ อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง ไม่มากมายนักหรอก ได้สักหนึ่งในสิบของพญาฟ้าหลั่งก็พอ วู้ มีเสียงกู่วู้ กู่วู้ขานตอบ ไม่ใช่เสียงคน คงนกตัวใหญ่บางชนิดกระมัง เสียงร้องเช่นนั้น ชวนคิดไปถึงนกใหญ่มากกว่านกเล็ก นกเงือกเป็นอย่างไรหนอ ไม่เคยเห็นตัวจริงเลย ว่ากันว่ามันสักเป็นสีแห่งป่าพอๆกับนกยูงทีเดียว วู้ ไม่มีเสียงตอบ ชักร้อนใจ ราวีเร่งเท้าไปตามทางด่าน สังเกตจากรอยเท้าซึ่งไม่ค่อยมี สังเกตจากพุ่มไม้ใบหญ้าที่ถูกรบกวน ไม่ช้าไม่นานก็มองเห็นหนานลุนกับหนานแดง ยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงกับที่ ดีใจรีบเร่งเท้าเข้าไปทันที ครู อย่าเข้ามา อะไรพี่หนาน งูเหลือม ใจหายวูบ พอมองไปก็เห็นเถาวัลย์ใหญ่ที่ห้อยย้อยจากคบไม้เริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่เถาวัลย์ หากแต่เป็นเจ้าเลือดเย็น ร้ายแรงประจำป่า ห้อยหัวลงมา ดอกดวงลายพร้อยชวนตาลาย มันเคลื่อนลง เคลื่อนลง ปากอ้ากว้าง เห็นเขี้ยวงง ลิ้นแลบแผลบๆ ชายหนุ่มชาเปรี้ยไปทางล่าง สยดสยองพรั่นพรึง สุดหัวสุดเท้า หนานลุนกับหนานแดง ยืนตรึงอยู่กับที่ ไม่เคลื่อนไหว ไม่กระโตกกระตาก ไม่แม้แต่จะชักเท้าถอยหนี แม้กระทั่งลมหายใจ ก็เหมือนจะไม่เข้าออก เหมือนกับกลายเป็นตอไม้ เป็นรูปสลักจากหินไปเสียแล้ว พญางูตัวใหญ่และยาวเหยียดยังคงทอดร่างลงมาเรื่อยๆ ดอกวงอันเลื่อมลายไหลเลื่อนลงมาเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ตัวโตกว่าโคนขา โตขนาดเสาเรือนหลังย่อม ลิ้นยังแลบแผลบๆ จับกลิ่นจับทิศทาง ตั้งแต่ใต้คาง ลงมาตลอดท้อง เป็นสีทองคล้ำ ลักษณะเป็นเหลือม ทอง ตามตำนานเล่าของคนในหมู่บ้าน ท่าทางดุคงหิวจัด ยิ่งงูหิว งูเหลือมยิ่งดุ กล่าวกันว่ายามหิวหิว งูเหลือมจะเลื้อยรวดเร็วมาก ราวม้าวิ่ง กวางเปรียวๆ บางทีหนีมันไม่พ้น เหมือนตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายสักสิบชาติ เชื่องช้า อืดอาด น่ากลัว น่าพรั่นพรึง เหมือนมีอำนาจลี้ลับบางอย่างส่งมาสะกดตรึง เหมือนว่าจะหนีก็หนีไม่พ้น ชายหนุ่มอึดอัด แทบขาดใจรำรำ จะปลดปืนมาเล็ง แล้วกดเปรี้ยงเข้าตรงโศก ตรงกลางกะโหลก ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่ก็ไม่กล้า ได้แต่ลากเท้าถอยหลังช้าๆ ใจหนึ่งนึกแผ่เมตตา แต่อีกใจกลับร่ำร้องให้หันหลังโกยเอ้า พอมีความเคลื่อนไหวข้างหน้า พญามัจจุราชเลือดเย็น ก็หักเหปลายหัวเล็กน้อย ลิ้นยังคงพุ่งเข้าพุ่งออก กว่าครึ่งของลำตัวอันยาวเหยียด ยาวไม่ต่ำกว่าสิบเมตร ทอดลงดิน แล้วส่วนหางก็หลุดพรวลงมาฟาดดิน เสียงดังสนั่น เหมือนกิ่งไม้ตกหัก ระยะห่างระหว่างงูกับหนานลุนและหนานแดงไม่ถึงหกเมตร เลื้อยอีกครั้งสองครั้ง ตวัดวงหางอ้อมโค้งอีกครั้งเดียว ขนดขนาดเสาเรือนอ้อมมัดทันที วิรูปักเหหิ เมเมตตังเมตตัง เอราปะเถหิ เม ฉัพยาปุตเตหิ เม เมตตังเมตตัง กันหา โคตมะเกหิ จะอปาทะเกหิ เมเมตตัง เมตตัง ทิปาทะเกหิ เมมามัง อปาเทโก หิงสะ มามังหิงสิ ทิปาทะโก มามัง ปจุปปะโท หิงสิ มามังหิงสิ พหุปัปโต สัพเพสัตตา สัพเพปนา สัพเพภูตา จะเกวรา สัพเพภัทรานิปัสสัน ตุมากินจะ ปาปะมาคะมา ลมยามเช้ากลางหุบเขา พัดแผ่นชื้น นกใหญ่นกน้อย ยังบินบ่น ร่อนร้องไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น คบใหญ่ไม้สูงไกลออกไป ชะนีร่ายไม้ร้องผัวผัว ไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียงเยือกเย็นวังเวง ท่ามกลางลมหายใจอันแทบจะขาด ของครูหนุ่มคนนั้น ฉับพลันเสียงสวดท่องก็ดังขึ้นพร้อมเพรียง ซุ้มเสียงนั้นสงบแผ่วเบา แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ จนครูหนุ่มชะงักเท้า ห้อยมือสำรวมโดยไม่รู้ตัว หนานลุนกับหนานแดง ผู้บวชพร้อมกัน สึกพร้อมกัน มีลูกเมียแทบพร้อมกัน ยังคงยืนนิ่ง เหมือนสองเท้าถูกตอกลงในดิน งูยังคงเคลื่อนไหว ห่างเพียงสักสองเมตรเท่านั้น แต่แล้วลำตัวยาวเหยียดกับค่อยวาดโค้ง แล้วหดเข้ากายกองกัน กองนิ่งอยู่อย่างนั้น ดอกดวงลายเลอะยังขยับเขยื้อนอยู่ ลิ้นสองแฉกแดงฉานยังแลบแผลบๆเหมือนฟ้าแลบ เกือบไปแล้วครู พ้นมาได้ทั้งหมดก็เร่งเท้าพรืดๆเหนื่อยแทบขาดใจทั้งที่แทบไม่มีเรี่ยวแรงใช้กายเลยเหนื่อยกว่าวิ่งสุดฝีเท้าเสียอีก ไปจ๊ะเอ๋อีท่าไหนพี่หนาน ก็คุยกันไปเพลินๆหนานลุนตอบหนานแดงมันเดินหน้าหยุดกึกจนผมแทบชนหลัง พอมองไปเห็นเลื่อมลายต้องแดดอยู่บนคาคบ มันคงซุ่มดักเก้งดักกวางอยู่ตรงนั้นมันด่านสัตว์สัตว์คงผ่านมาเป็นประจำไม่มีอะไรแล้วครูปู่เจ้าท่านแต่งมาลองใจเราเท่านั้น ลูกบ้านฟ้าหลั่งทั้งคู่ยังคงจ้ำเท้าตะพึดตะพือชดเชยกับเวลาที่เสียไปเสียเวลาร่วมสี่สิบนาทีแต่ละนาทีนานเหมือนเป็นปี แต่ละนาทีที่ผ่านความตายมากวักมือเรียกอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า ล้อเล่นกับความตายแท้ๆเชื่อได้อย่างไรว่าปู่เจ้าลองใจ ลองแล้วเกิดตายไปจริงๆลูกเมียอยู่ข้างหลังจะอยู่จะกินกันอย่างไร ทั้งสองอดทนแน่วแน่ไม่หวั่นไหวแม้สักเสี้ยวนาทีหนึ่งก็ไม่มีวอกแวกมีสมาธิมีพลังมีความเชื่อมั่นในอำนาจลี้ลับที่พวกตนยึดมั่นยึดถือในที่สุดความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ มันก็เอาชนะได้ แม้กระทั่งยมทูตในร่างงูใหญ่ยาวกว่าห้าวา ที่พี่หนานท่องเมื่อกี้อะไรครับ บทสวดองค์อางปู่เจ้าอย่างที่พ่อเฒ่าว่าไว้หรือ เปล่าหรอกครู อันนี้เป็นพระปริตร มีในสวดมนต์เจ็ดตำนาน ชื่อว่าขันธปริตรเป็นบทสวดแผ่เมตตาแก่งูทั้งหลาย อย่างผมนี่ถือได้ไหมครับ ได้ใครๆก็ถือได้ทั้งนั้นแหละครูไม่มีข้อห้ามอันใด ผมหมายถึงว่าผมจะถือขึ้นไหมแบบพี่หนาน อันนี้ไม่มีใครบอกได้หรอกครูมันอยู่ที่ใจ พี่หนานสอนผมได้ไหมได้เดี๋ยวกินข้าวแล้วครูหาดอกไม้สามดอกไหว้พระรัตนตรัยแล้วผมจะสอน กินมื้อเช้ากันเมื่อสิบนาฬิกาเศษๆแดดกระจ่างแต่ต้นไม้มากมายเหมือนคายไอน้ำออกมาไม่รู้หมดรู้สิ้นอากาศจึงเย็นขึ้นไม่รู้สึกร้อนสักนิด น้ำในลำห้วยยังไหลลินลินซอกห้วยมีเห็ดสีขาวนวลขึ้นเบียดกันเป็นกระจุก ก้อนหินในน้ำมีสาหร่ายเส้นเกาะผมยาว ปล่อยปลายเลื้อยไหวตามแรงน้ำ หาได้ดอกไม้ครบสามสี ชายหนุ่มก็นำมามอบให้พรานไพรพื้นเมืองทั้งคู่ ทั้งสองรับแล้วหันหน้าทางทิศตะวันออก ไหว้พระกล่าวนะโม ตัสสะอรหังสัมมาสัมพุทโธ แล้วสอนบทสวดขันธปริตร ครูหนุ่มเอาปากกากับสมุดในเป้มาจด จดเสร็จก็ถือโอกาสขณะพักสูบบุหรี่ท่องมนต์ไปพลาง นกร้องเริงร่า ใบไม้มากมายหล่นสุม ออกเดินกันอีกครั้ง ก้นหุบมีใบไม้เน่าสุมหนาจนท่วมหลังเท้า อับและชื้นแฉะอยู่ตลอดปี หุบขึ้นมักเป็นดงทาก มีทั้งทากเข็ม ทากลายและทากชนิดหนึ่ง ชาวพื้นเมืองเรียกว่า ตัวคุ้น จะจัดเป็นทาสด้วนหรือไม่ ราวีไม่แน่ใจ กัดไม่รู้สึก กินเลือดอิ่มแล้วตัวกลมเป้ง เกือบเท่าหัวแม่โป้ง แผลที่ถูกมันกัดจะคัน ทากเข็มตัวเท่าเข็ม ยั้วเยี้ย ยึกยือ อยู่ใต้ใบไม้เน่า พอใบไม้พลิกก็ส่ายหัวร่อนสลอนชวนขนลุก ทากรายมีรายจางๆ พาดตามยาวตัวใหญ่กว่าเล็กน้อย หนานลุนกับหนานแดงเอายาสูบชุบน้ำ ขยี้ทาผิวเนื้อนอกผ้าจนทั่ว ทั้งคู่สวมแต่รองเท้ายางรถ หลังเท้ายังเปล่าเปลือยอยู่มาก แต่ทากกลับไม่กล้าเกาะ ราวีเอาด้วย รั้งถุงเท้า เหนือขึ้นมาถึงถุงน่อง กระชับสายผูกรองเท้าผ้าใบแน่นตึง แขนและคอ ถูทาด้วยใบยาสูบจนเหม็นคลุ้ง โน่นครู หนานแดง ชี้มือไปที่ยอดยางคู่ดูสูงลิบ พ้นไม้อื่นไกลออกไป นั่นละ ปากทาง เข้าเขาฟ้าหลั่ง ใจเต้นระทึก ความรู้สึกรีพุพุ่งขึ้น ตื้นตัน ระทึกไหว คล้ายการกลับสู่บ้านเก่าที่พรากจากไปนาน เหมือนมีความสัมพันธ์ ข้ามภพ ข้ามชาติอะไรบางอย่าง เป็นสายใยเกาะเกี่ยวผูกพันไว้ เมืองใต้หล้าถ้ามีจริง ตัวเมืองอาจจะอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของป่าอันไพศาลนี้ก็ได้ ดินอาจถมทับ ความเปลี่ยนแปลงของผิวโลกอาจทำให้เมืองถูกกลืนหาย ต่อมากลายเป็นป่าเขาขึ้นบดบัง ซุกซ่อนหลักฐานใดๆ ให้ปลอดพ้นจากสายตาคนรุ่นหลัง พี่หนานเชื่อว่าขุมทรัพย์พญาฟ้าหลั่งมีจริงหรือไม่ ทั้งสองอึ้งไปนาน มองหน้ากันอย่างอึดอัด หนานลุนเอาบุหรี่ใบตองแห้งมาจุดสูบ สูบอยู่หลายอึกจึงค่อยพูด พูดอย่างระมัดระวัง ถ้าไม่มีจริง แล้วปิ่นกับกำไลที่ไหลน้ำ มันไหลมาจากทางไหน อาจจะเป็นกรุแตก เจดีย์พัง หรือทองที่คนโบราณฝังไว้ แล้วลืมก็เป็นได้ บ้านเราไม่มีตำนานกรุแตก เจดีย์พัง หรือคนโบราณฝังทอง มีแต่ตำนานพญาฟ้าหลั่ง แล้วพี่หนานไม่คิดจะค้นหาหรือครับ ของอย่างนี้อย่าไปเสียเวลากับมันเลยครู หนานแดงตอบแทนเพื่อน ถ้าเป็นของเราจริง ถ้าบุญเราถึงไม่ต้องค้นก็พบ แต่หากมันไม่ใช่ของของเรา ต่อให้ขุดทั้งภูเขาก็หาไม่พบ ตำนานตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า พญาฟ้าหลั่งจะกลับมา หนานลุนต่อ แต่จะมาเมื่อไร งูเหลือมจะมาสำแดงนิมิตให้รู้ สำแดงนิมิตอย่างไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ตำนานไม่ได้บอกไว้ แล้วมีใครเคยเห็นเคยพบขุมทรัพย์หรือครับ มี พ่อเฒ่ารู้เรื่องนี้ดี ว่ากันว่าขุมทรัพย์พญาฟ้าหลั่ง มีงูเหลือมยักษ์รักษาอยู่ หนานแดงพูด เล่าลือกันมาว่า เป็นพญาแห่งงูเหลือมทั้งหลาย ตัวใหญ่มาก มีพิษด้วย มีหงอนแดง มีลายพราวพราย คนเคยพบขุมทรัพย์ที่ว่านี้ต่างตายกันมามากแล้วครู บางตำนานว่าตายเพราะพิษงูยักษ์ บางตำนานว่าตายเพราะง้วนพิษพญาฟ้าหลั่งหว่านไว้ พ่อเฒ่ารู้เรื่องนี้ดี แกว่าใครแตะต้องขุมทรัพย์จะเกิดกลายเป็นผิวหนังไหม้เกรียม เหมือนลายงูแล้วก็จะตาย หากไม่ตายก็จะบ้าไปชั่วชีวิต ผมขอถามอีกคำ พ่อเฒ่าเคยเจอขุมทรัพย์แล้วใช่ไหม หนานลุนอ้ำอึ้งไปในทันที จบบทที่ยี่สิบหก ติดตามใต้หล้าฟ้าหลั่งบทที่ยี่สิบเจ็ด หากผิดพลาดประการใด แม่พิมพ์ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ